ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ร้านตุ่นมากับพอยร้านเติมเกมราคามิตรภาพทีเด็ดคือเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดไม่มี refund เติมเข้าได้ชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆที่สนใจทักที่ Facebook ตุ่นมากับพอยหรือใครสะดวก add ไลน์ แอด termwaijud เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับผมสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นตอนนี้ Open ไอ ดี ต้องไม่มีตัวหนังสือนะครับไปที่โปรไฟล์กดฟันเฟืองกดที่ช่อง Open ไอ ดี แล้วก็กด Copy นะครับจากนั้นกดที่แชทนะครับแล้วทำการเลือกเติมเกม ROV ทางร้านจะส่ง rate ราคาให้เพื่อนๆเลือกนะครับผมแล้วก็เลือกราคาที่เราจะเติม จากนั้นนะครับผมส่ง Open ไอ ดี ที่เรา Copy ไว้ให้กับทางร้านนะครับทางร้านจะส่งเลขบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบเพียงเท่านี้ก็อันเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวทลึกลับนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองนะครับผมลุ้นรับ skin นะครับผมมีทั้งหมด สี่ skin ด้วยกันเนาะไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมเราก็สามารถมีโอกาสได้รับ skin สี่ skin นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลย skin แรกนะครับผมเป็น skin อาร์เลสเตอร์นะครับผมเป็น skin นี้ระดับ limited สีส้มนะครับสวยงามเลย skin นี้ค่อนข้าง rare เนาะต่อไป skin ที่สองนะครับผมเป็น skin ของมาลอตนะครับผมเป็น skin ฮาโลวีนนั่นเองอ่าต่อไปนะครับผมเป็น skin ที่สามนะครับผมเป็น skin ของโวคาร์ดนะครับ limited สีส้มอย่างสวยนะครับผมและ skin สุดท้าย skin ที่สี่เป็น skin ของบาวดัมนะครับเป็น skin ลาวานั่นเอง limited สีส้มนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสี่ skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับแหวนลึกลับตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับสำหรับแหวนลึกลับนะครับผมเราเอาไปแลก skin ได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะสำหรับ skin อเลสเตอร์ใช้อยู่ที่ยี่สิบสามแหวนนะครับผม skin มาลอตสิบแปดแหวนเนาะอ่าวอคาใช้อยู่ที่สิบสามนะครับผมเบลดัมก็สิบสามนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มาทั้งทีเนาะมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จากหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเหลือเจ็ดสิบห้าคูปองเท่านั้นผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผมอ่ะได้มายี่สิบห้าชิ้นเนาะตอนนี้คัมภีร์ทั่วไปของผมเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้คัมภีร์ขั้นสูงของผมก็มีอยู่ทั้งหมดสี่สิบนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นกันเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผม อ่านี่นะครับวงแหวนเวทลึกลับวันที่ สิบห้า ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนาะก็เล่นแต่ละครั้งใช้อยู่ที่ สามสิบ คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแหวนลึกลับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอกาสได้รับแหวนค่อนข้างสูงพอสมควรเลยเนาะส่วน Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในการเปิดนะครับผมผมมี สี่สิบ คัมภีร์ขั้นสูงผมจะสุ่มทั้งหมดเลยนะครับ สี่สิบ คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะครั้งแรกที่ผมจะเปิดผมจะเปิดทีเดียวห้าครั้งเลยนะครับผม ยี่สิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงเนาะจัดไป มาลุ้นกันว่าเราจะได้แหวนลึกลับกี่แหวนเนาะ กี่วงนะครับผมมา บึ๊บโอ้โหได้มาแค่สามเองนะครับผมเปิดห้าครั้งได้ออกแค่สามเท่านั้นนะครับผม ไม่คุ้มเลยมาเดี๋ยวผมจะเปิดทีละครั้งนะครับผม โอกาสได้รับแหวนถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆมา ห้าแหวนมาหนึ่งวงนะครับผม ต่อไปครั้งที่สองนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้อีกหรือเปล่าโอ้โหได้เกลือนะครับผม ครั้งสุดท้ายนะครับผมมาแหวนเจ้าอีกไหม ไม่ออกนะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์เอาเป็นว่าผมเปิดไปทั้งหมดถ้ารวมๆกันก็แปดครั้งเนาะได้มาแค่สี่วงเท่านั้นนะครับผมครึ่งต่อครึ่งเนาะไม่คุ้มเลย หรือว่า rate ที่มันบอกนี่มันเป็น rate แบบปลอมๆนะครับผม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมได้น้อยจังเลยเนาะสำหรับแหวนเนาะเราก็เอาไปแลกอะไรไม่ได้นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่สิบสามวงนะครับสำหรับการใช้แหวนในการแลกนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับวงแหวนเวทลึกลับนะครับผมใครที่แบบรอ skin อะไรอยู่ก็ลองมาเล่นกันดูเนาะแบบว่ามี skin rare ๆทั้งนั้นเลยเนาะทั้งสี่ skin เลยนะครับ อ่า skin มาล็อตนี้ก็ค่อนข้างหายากพอสมควรไม่ค่อยจะมานะครับผม โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยและกันนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ